การคำนวณดอกเบี้ยลักษณะสุดท้ายนะคะคือ ดอกเบี้ยเช่าซื้อ ก่อนอื่นมาดูความหมายของการเช่าซื้อ การเช่าซื้อคือการที่ผู้ซื้อต้องการซื้อสินค้าที่มีราคาสูง แต่ไม่มีเงินก้อนมากพอที่จะจ่ายทั้งหมดในครั้งเดียว และมีความจำเป็นที่จะต้องซื้อหรือใช้สินค้านั้น สามารถแบ่งจ่ายเป็นงวดๆจนกว่าจะครบตามจำนวนที่ตกลงกัน เพื่อให้ได้สินค้านั้นมาใช้ก่อน โดยที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของในสินค้านั้น โดยทำสัญญาที่เรียกว่าสัญญาเช่าซื้อ โดยทรัพย์สินนั้นยังคงเป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าของเดิม และผู้เช่าซื้อเป็นเพียงผู้ครอบครองไปจนกว่าจะผ่อนชำระครบตามสัญญา ถึงจะมีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้น สินเชื่อประเภทการเช่าซื้อ เช่น รถจักรยานยนต์ รถยนต์ เป็นต้น การเช่าซื้อบางครั้งเรียกว่า leasing การคิดดอกเบี้ยในสัญญาเช่าซื้อนั้นต่างจากการคิดดอกเบี้ยที่กล่าวมาข้างต้น ในระบบการเช่าซื้อดอกเบี้ยที่คิดกับลูกค้า จะเป็นแบบต้นลดดอกไม่ลด ไม่เหมือนเรื่องสินเชื่อเคหะที่ใช้ระบบต้นลดดอกลด และในรูปแบบสัญญาเช่าซื้อ จะไม่ใช้คำว่าดอกเบี้ย แต่เรียกว่า ดอกผลเช่าซื้อ วิธีการคำนวณเช่น เงินต้น 600,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 3% ต่อปี จะมีดอกผลเช่าซื้อดังนี้ ดอกผลเช่าซื้อ 1 ปี คือ เงินต้น 600,000 คูณด้วยอัตราดอกเบี้ย 3% ต่อปี หรือ 3 หารด้วย 100 เท่ากับ 0.03 คูณด้วยระยะเวลา 1 ปี มีค่าเท่ากับ 18,000 บาท ดอกผลเช่าซื้อ 2 ปี คือเงินต้น 600,000 บาท คูณด้วยอัตราดอกเบี้ย 0.03 คูณระยะเวลา 2 ปี เท่ากับ 36,000 บาท ดอกผลเช่าซื้อ 3 ปี คือ เงินต้น 600,000 คูณด้วยอัตราดอกเบี้ย 0.03 คูณด้วยระยะเวลา 3 ปี เท่ากับ 54,000 บาท ดอกผลเช่าซื้อ 4 ปี คือ เงินต้น 600,000 คูณด้วยอัตราดอกเบี้ย 0.03 คูณด้วยระยะเวลา 4 ปี เท่ากับ 72,000 บาท และการคิดคำนวณค่างวดก็จะคิดแบบง่ายๆ คือ เอาเงินต้น รวมกับดอกผลเช่าซื้อ แล้วหารด้วยจำนวนเดือนที่ทำการเช่าซื้อก็จะได้ค่างวดรายเดือนออกมา เช่น หากเช่าซื้อ 4 ปี เงินต้น 600,000 บาท ดอกผลเช่าซื้อ 4 ปี เท่ากับ 72,000 บาท เพราะฉะนั้นผู้เช่าซื้อจะต้องผ่อนส่งค่างวด เท่ากับเงินต้น 600,000 บวกดอกผลเช่าซื้อ 72,000 เท่ากับ 672,000 หารด้วยระยะเวลา 4 ปีหรือ 48 เดือน เท่ากับ 14,000 บาทต่อเดือน เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่ 9 นายสมควรทำสัญญาเช่าซื้อรถยนต์คันหนึ่งราคา 869,000 บาท โดยวางเงินดาวน์ 250,000 บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 2.25 ต่อปี นายสมควรต้องการผ่อนส่ง 6 ปี นายสมควรจ่ายดอกเบี้ยรวมเป็นเงินเท่าไหร่ และต้องผ่อนส่งเดือนละเท่าไหร่ จากราคารถยนต์ 869,000 บาท วางเงินดาวน์ 250,000 บาท ดังนั้นจำนวนเงินที่ทำสัญญาเช่าซื้อคือ 869,000 ลบด้วย 250,000 บาท เท่ากับ 619,000 บาท ดอกผลเช่าซื้อ 6 ปีคือ เงินต้น 619,000 บาท คูณด้วยอัตราดอกเบี้ย 2.25 ต่อปี หรือ 2.25 หารด้วย 100 เท่ากับ 0.0225 คูณด้วยระยะเวลา 6 ปี เท่ากับ 83,565 บาท ดังนั้น เงินต้นรวมกับดอกผลเช่าซื้อมีค่าเท่ากับ 619,000 บวกด้วย 83,565 เท่ากับ 72,565 บาท ดังนั้นนายสมควรต้องจ่ายดอกเบี้ยเท่ากับ 83,565 บาท และส่งค่างวดเท่ากับ 72,565 หารด้วย 72 เท่ากับ 9,757.85 บาท ตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ 10 นางสาวสายรุ้ง ซื้อรถยนต์คันหนึ่งราคาเงินสด 985,000 บาท ถ้านางสาวสายรุ้งวางเงินดาวน์ 30% ของราคารถยนต์ โดยคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 2 ต่อปี นางสาวสายรุ้งต้องการผ่อนชำระ 4 ปี เขาต้องผ่อนชำระค่างวดเดือนละเท่าไหร่ วิธีทำนะคะ จากราคารถยนต์ เท่ากับ 985,000 บาท วางเงินดาวน์ เท่ากับ 30% ของราคารถยนต์คือ 30 หารด้วย 100 คูณกับ 985,000 เท่ากับ 295,500 บาท ลองคำนวณดูนะคะว่าได้เท่ากันไหม ดังนั้นจำนวนเงินที่ทำสัญญาเช่าซื้อ ก็จะเท่ากับ 985,000 ลบด้วย 295,500 เท่ากับ 689,500 บาท ดอกผลเช่าซื้อ เราต้องการเช่าซื้อ 4 ปี ก็จะมีค่าเท่ากับ เงินต้นคือ 689,500 คูณด้วยอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 2 ต่อปี หรือ 0.02 คูณด้วย 4 เท่ากับ 55,160 บาท ดังนั้น เงินรวมกับดอกเบี้ยเช่าซื้อ ก็จะเท่ากับ 689,500 บวก 55,160 เท่ากับ 744,660 บาท นั่นคือ สายรุ้ง ต้องผ่อนชำระ ค่างวด เดือนละ เท่ากับ 744,660 หารด้วย 48 เท่ากับ 15,513.75 บาท ดังนั้นสายรุ้งต้องผ่อนชำระค่างวดเดือนละ 15,513.75 บาทค่ะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ 11 นายพรเทพซื้อรถจักรยานยนต์มาราคา 90,500 บาท วางเงินดาวน์ไว้ 15% ของราคารถ และบริษัทคิดดอกเบี้ยร้อยละ 5 ต่อปี ถ้าเขาเสียดอกเบี้ยเป็นเงิน 11,538.75 บาท เขาต้องผ่อนชำระกี่เดือน วิธีทำนะคะ จากราคารถจักรยานยนต์ 90,500 บาท วางเงินดาวน์เท่ากับ 15% ของราคารถยนต์คือ 15 หารด้วย 100 คูณด้วย 90,500 เท่ากับ 13,575 บาท คำนวณดูนะคะว่าได้เท่ากันไหม ดังนั้นจำนวนเงินที่ทำสัญญาเช่าซื้อ ก็จะเท่ากับ 90,500 ลบด้วย 13,575 เท่ากับ 76,925 บาท และดอกผลเช่าซื้อ N ปี เท่ากับเงินต้นคือ 76,925 คูณด้วยอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 5 ต่อปีหรือ 0.05 คูณด้วยระยะเวลาไม่รู้คือ N ปี ซึ่งโจทย์บอกว่าถ้าเสียดอกเบี้ยเป็นเงิน 11,538.75 ก็จะเท่ากับ 76,925 คูณ 0.05 คูณ n ย้ายข้างสมการหาค่า n ก็จะได้เท่ากับ 11,538.75 หารด้วย 76,925 คูณ 0.05 เท่ากับ 3 นั่นคือ พรเทพ ต้องผ่อนชำระ 3 ปี เท่ากับ 36 เดือน ถึงจะเสียดอกเบี้ยเป็นเงิน 11,538.75 บาทนั่นเอง